สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในแนวทางรอบดึกนะครับผมเนาะวันนี้ก็มีโอกาสได้ลงเร็วลงไวนะครับก็ อยากให้พี่ๆนะครับมีเวลาวิเคราะห์นะครับคิดคำนวณแนวทางที่ผมวางให้นะครับเนาะ วันนี้ลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนของเราเนี่ยสองรอบเนี่ยถือว่ามาในตัวเจาะแล้วก็ตัวเน้นนะครับแต่ว่าพอรอบสุดท้ายนั้น น่าเสียดายตรงที่ผมอาจจะจับตัวเด่น นะครับอาจจะไม่ได้ใช่ว่าจับผิดนะครับแต่คือเลือกตัวผิดดีกว่านะครับเลือกตัวผิดตรงที่ว่า นะครับก็คือสมมติว่าเด่น3ตัวเนี่ยเราเลือกเอาแค่2ตัวนะครับพี่ๆเนาะก็อย่างดาวโจนส์เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยสังเกตดูได้ว่า1เนี่ยผมเน้นนะครับ7151นะครับแต่ว่า5กับ7เนี่ยเขาเด่นกว่านะครับก็เลยต้องเลือกเอามาตัวเด่นเป็นตัวรูดตัววิ่งนะครับเนาะ แล้วดูผลที่ออกนะครับ2121นะครับพี่ๆนะครับน่าเสียดายนะครับผม สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆลาวกาชาดผมให้5กับ1ผลที่ออก31639นะใครรูดที่1เข้าไปที่16นะครับตรงๆนะครับ เสียดายที่ไม่ได้เน้นให้เน้น12 17มา16นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้0กับ6ผลที่ออก401กับ54นะครับ6ไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่01ตรงๆเน้นๆนะครับ ผมก็จะประมาณนี้หุ้นดาวโจนส์นะครับให้5กับ7ผลที่ออก212กับ221กับ21นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมเนาะชื่นชอบนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับแนวทางน้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเนาะก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาหรือเป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้วเนาะนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับเนาะก็จะเห็นลิงก์บ้านน้ำเต้าทองนะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับเป็นกลุ่มฟรีนะครับย้ำนะครับเป็นกลุ่มฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับพี่ๆเข้าไปแล้วนะครับไม่ชอบนะครับก็ออกมาได้นะครับพี่ๆเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับเนาะ สำหรับนะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆค่ำคืนของวันที่13นะครับมิถุนายนเนาะ ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับพี่ๆได้ตัวเด่น5กับ1เหมือนเดิม สายรูดเนี่ยผมยังให้ไปที่เลข1นะครับ13 13 12 19 53 56 59 3ตัว519นะครับผม 19 13นะครับแล้วก็59นะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆ ส่วน ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ VIP นะครับพี่ๆนะครับดาวโจนส์ VIP ก็ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับได้ตัวเด่นเหมือนเดิม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6นะวันนี้ขอให้6มานะครับ61 64 65 04 05 09 3ตัว064นะครับ นะครับผม ส่วน หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมได้ ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับได้7กับ5นะครับพี่ๆได้7กับ5สายรูดผมยังให้ไปที่เลข5นะครับ52 58 59 72 78 79 3ตัว752นะครับขอให้2ติดมานะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ออก2121นะครับผมสลับหุ้นดาวโจนส์ นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับย้ำอีกทีนะครับน้องแอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอให้พี่ๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะขอให้โชคดีกลับไปนะครับทุกท่านคลิปนี้กราบสวัสดีครับ